เขาไปเล่นคอนเสิร์ตแล้ว
ลูบเป้าไปแล้วโดน
ไม่น้องไม่ลนลน
โดนลูบเป้า
ลูบเป้า
ลน
โดน
อ๋อ
เป็นห่วงว่าเอ้ยมันเป็นการคุกคาม
ครับ
เอ่อ sexual harassment ไหมอะไร
ศิลปิน หรือเปล่า
จริงๆผมมันไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าถ้าผมลูบกลับอะเขาก็ต้องไม่ว่าผมด้วย
แล้วมันยังไงครับสถานการณ์ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราหรือว่าเราไม่ได้ตกใจอะไรเลย
เหตุการณ์ในวันนั้นมันยังไง
ก็ก็ก็ตกใจครับตกใจตกใจก็แซวเข้าไปในในคอนเสิร์ตแล้วผมคุณอย่าทำงี้กับผมนะ ผมคุณอย่าลืมว่าตอนนี้ผมโสดนะครับ
เออ
ผมผมผมไม่ใช่คนก่อนแล้วนะ
เออ
ผมก็แซวในคอนเสิร์ตก็ตลกตลกครับจริงๆเราอยู่ในคอนเสิร์ตเราอยู่ในเราเจอคนที่ดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้มาตลอดแต่ก็ผมก็เลยบอกว่าถ้าผมทำกลับคุณต้องห้ามว่ากัน
แต่จริงๆ
แซวเลยแซวเลยแซวเลย
แต่จริงๆเราก็อยาก
จริงๆมันเจอมาตลอดครับในคอนเสิร์ตเจออย่างนี้มาตลอดเป็นเรื่องที่ปกติแต่ว่าไอไอไอจับอย่างนั้นไม่ไม่ได้ปกติแต่จะเจออะไรที่แบบดึงแขนแม้กระทั่งหาเรื่องมีเรื่อง
อ่า
มันอะไรที่ก็ต้องระมัดระวังจริงๆก็ มันก็อันตรายครับอันตรายหลายๆอย่าง
แล้วพอผู้หญิงเป็นคนทำอะค่ะเรารู้สึกไงบ้างเราฐานะเป็นผู้ชาย ต้องตักเตือนไหมหรือว่า
ผมรู้สึกว่าเพื่อนเขาทำมาเที่ยวด้วยกันอะเพื่อนต้องดูแลกันและกัน
อ่า
เพื่อนต้องดูแลกันเพราะว่าคนเมาก็คือคนเมา
อ่า
มาเที่ยวกันต้องดูแลคนข้างๆกัน
อ่า
ให้ดี
อย่างอย่างสิ่งที่บางคนแฟนๆอาจจะเป็นห่วงโต้งในมุมนี้อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อยากฝากบอกอะไรเขาไหมว่าแต่เขามองมาแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราเขาเป็นห่วงเราในฐานะศิลปินเนาะเรื่องความปลอดภัยด้วยเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณเพราะจริงๆก็ สมมุติถ้าเปลี่ยนจากมือเป็น
เป็นของแข็ง
เป็นใช่เป็นแบบเป็นอาวุธหรือเป็นอะไรมันอันตรายจริงๆเพราะก็จริงๆก็ต้องขอบคุณที่แฟนๆเป็นห่วงแล้วก็เหมือนเข้ามาปกป้องผม ก็รู้สึก appreciate ครับมากๆก็ นั่นแหละฮะ ศิลปินเล่นคอนเสิร์ตในที่ ในคลับอะไรเงี้ยก็ต้องระวังให้มากขึ้น
แต่หลายคนรู้สึกว่าเอ้ยเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยบางทีที่เจอเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยเออ
คุมอารมณ์ตัวเองได้ด้วย
ผมก็ผมก็เล่นมุกแบบแบดโจ๊กของผมไป ก็แซวกลับแบบแบบ ตลกร้ายของผมก็หวังว่าเขาจะไม่โกรธผม
อ่า
อ่ะเมื่อกี้พูดว่าแบบถ้าจับกลับจะว่าอะไรนะอันเนี้ยพูดให้เอาใหม่เดี๋ยวมันจะออกมาดูไม่ดีเราพูดเล่นใช่ไหมคะเมื่อกี้
อ๋อใช่พูดเล่นครับ
อ่าไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยขอจับกลับเดี๋ยวไปงานท้าทาย
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณที่ปกป้อง เพราะผมผมจะชอบเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางแล้วผมจะหน้าตายมากคนจะไม่ไม่ค่อยรู้ผมเล่นมุก
ไม่รู้พูดเล่นพูดจริง
เท่าไหร่พี่ขันก็บอกว่าต้องจำไว้นะมุกตลกหน้าตายเนี่ยเอาให้เล่นกับคนที่หน้าตาตลก
อ่า
มึงมึงเล่นมุกพวกนี้ไม่ได้
มันจะดู
แต่มันชอบอะฮะเออ
แล้วเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างครับพี่โต้ง
ดีขึ้นครับ
อุบัติเหตุ
ดีขึ้นตอนนี้ก็เอ่อดีขึ้นมากก็หลังจากเอ่อเดินทางบ่อย on tour บ่อยแล้วก็ชอบเล่นกีฬาพวก extreme สเก็ตบอร์ดล่าสุดก็ไปสโนว์บอร์ดก็น่าจะสะสมแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากครับก็สงกรานต์ เอ่อเมษาเดี๋ยวเจอกันได้ทั่วประเทศครับกลับมารับงานเต็มที่
แล้วมันมันเดินได้คล่องกับปกติไหมครับ
คุณหมอไม่ได้สั่งห้ามเหรอคะว่าต้องระมัดระวังยังไงเพราะว่ามันก็หนัก
คุณหมอก็สั่งห้ามครับแต่ผมบอกว่าบ้านผมต้องผ่อน คุณหมอก็เข้าใจ
สั่งห้ามคือห้ามโลดโผนหรือยังไงครับ
จริงๆเขา โอ้ห้ามแบบ แบบมันมันมัน ตอนแรกคือเดินเดินไม่ได้เป็นเป็นอาทิตย์เลยครับเดินไม่ได้เลยจริงๆเขาก็ให้ห้ามแต่ว่านั่นแหละครับผมก็ต้อง ผมผมก็ผมก็ใช้วิธีรู้สึกว่าเอ่อออกมาเดินให้มันร่างกายชินหาหาแบบ ผมก็รู้ว่าเอ๊ะ physical ผมเออใช่ครับ
เหมือนกายภาพไปในตัวใช่ไหมครับ
ก็ก็ ร่างกายใครก็ต้องอาจจะต้องแอบหาวิธีเข้าใจร่างกายตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ย
เราไป recheck บ้างไหมครับช่วงนี้กับคุณหมอหรือว่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่หน้ามีมานัดกายภาพครับนี่ก็ต้องใส่ที่ล็อกไว้ตลอดเวลา
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสุขภาพที่กลับมา
เออร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ต้องบอกร้อยไว้ก่อนว่าเพราะว่าใช่ร่างกายเราจะได้เชื่อมั่นในตัวเรา
อันนี้เราบอกเอง โอเค
อ๋อแต่แต่สงกรานต์นี่คือไหวใช่ไหมคะงานที่จ้างไว้
ไหวครับแน่นอนเจอกันทั่วประเทศเลยครับ
เอาไหมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนนะโต้งนะมองตรงกลางครับ
ครับผม